บทสวดภาณยักษ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายกพันตาภัทภูริโต เวสสบุสสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ วิปัสสิสะนะมัตถุจักขุมันตสาสิริมโตสิกิสปินะมัตถุสัพพภูตานุกัมปิโน เวสพุสะนะมัตถุนะหาตกสะตปัสสิโน นะมัตถุกกุสันทสะมาราเสนะปมัตถิโนโกนาคมนัสสะนะมัตถุพรหมนัสสะวูสีมโต กัสสปสะนะมัตถุวิปมุตตสะสัพพทิอังคีรสะนะมัตถุสักยะปุตตสะสิริมโต โยอิมังธัมมมเทเสสิสัพพทุกขาปนุทานังเยจาปินิพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตา วิตาสารธาหิตังเทวมนุสสานังยังนมัสสันติโคตมังวิชาจรณสัมปันนังมหันตังวิตาสารทัง นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง สกตวาบุตรตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังบุตเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาบูปสเมนตุเม สกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหูปสมานังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสเพพยาบูปสเมนตุเม สกตวาสังขรตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุไนยังปาหุไนยังสังกเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสเพโรคาบูปสเมนตุเม